นกขุนทองท่านผู้ชมครับปากแจ๋วจริงๆตีเลขเด็ดเอาลองฟังกันหน่อยแล้ว
สิบหกมิถุนายนนี่เลขออกอะไร ขออีกสักรอบดูเลขออกอะไรสิบหกมิถุนายนนี่ หาออกอะไรเลขออกอะไร อ่ะงงงงงง เอาดีๆตอบดีๆเลขออกอะไรสิบหกมิถุนายนนี่เลขออกอะไร โอเค ตั้ง
ฮะ ฟังว่าอะไรผมฟังไม่ออก
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ ฟังออกไหม คุณผู้ชมฟังออกไหม
ขออีกสักรอบดูเลขออกอะไรสิบหกมิถุนายนนี่
เอาขออีกทีทีมงานขออีกทีนึงอะ
เออ
หาออกอะไรเลขออกอะไร อ่ะงงงงงง เอาดีๆตอบดีๆเลขออกอะไรสิบหกมิถุนายนนี่เลขออกอะไร โอเค
อะไรอ่ะ
ไม่รู้
ไหนใครฟังออกมั่งอ่ะ
สิบหกมิถุนายนนี่เลข
เอาดวงใครดวงมาเอาในแฟนเพจข่าวช่องแปดส่งกันหน่อยแล้ว
ขออีกสักรอบ
เออ
อยากรู้
ดูเลขออกอะไรสิบหกมิถุนายนนี่
มาสี่ตัวเลยเหรอ
สี่หรือสาม
ตึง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 
หาออกอะไรเลขออกอะไร
ไปตีกันเอาเอง